พี่น้อง มื้อนี้สิย่างเข้าสวนมาหาเก็บผัก ไปกินกับลาบปลา แต่ว่าบ่ทันได้รู้ว่าสิมีผักอีหยังให้เก็บบ่ เดี๋ยวย่างเลาะหาเบิ่งก่อน มีอันใดก็เอานั่น มียอดกระเดาก็เอา มียอดอีหยังที่กินกับลาบปลาได้ก็สิเอา เมื่อกี้นี้ได้มาแล้ว เมื่อกี้นี้ได้มาแล้วพี่น้อง หน่อข่า แต่ว่าย่างหาอีกเบิ่ง เพราะว่าอันผู้เฒ่าลาวมักกินของที่ขมๆ ย่างเลาะหาเบิ่งสิมีบ่แนวขมๆ ไปพี่น้อง ย่างเลาะสวนเบิ่ง เบิ่งไป สิพาไปเบิ่งพู้นท้ายสวนพู้น อันจั่งซุปีมันเคยมี ถ้าเบิ่งปีนี้ ไปเลาะหาเบิ่ง ไปย่างหาเบิ่งพี่น้อง สิมีผักอีหยังแหน่ อุ๊ย แนมเห็นก่อนหมู่ก็แม่นผักอันนี้ล่ะเด้อพี่น้อง ซะมางามมาอวบแท้นี่ ผักหอมเด้อจ้าพี่น้อง ผักหอมละมึง ซะมายอดใหญ่งามอวบดีแท้นี่ โอ้ย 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 งามงามงาม นี่พี่น้อง โอ้ ละมึงดู ต้นบักอย่างใหญ่แต่ว่าบ่แก่เด้อนี่ แฮ่งออกดอกแล้ว นี่ละมึงง่าน้อยมันนี่พี่น้อง ละมึงง่าน้อยนี่ ไปล้างเอา นี่ไปล้างเอา นี่ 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 มีดอก อันนี้มีดอก มีดอก มีดอกกะสิกินได้คือกัน เพราะมันอ่อน เก็บไปเลยจ้าพี่น้อง พ่อลาวก็มักมักลาวว่า ลาวกินง่าย ลาวว่าลาวกินง่าย เก็บผักหอมมาลวกให้พ่อแหน่ ลาวว่า นี่ นี่ อุ้ย อวบ ว้า พี่น้องละมึง <laughs> นี่ในป่าไผ่เด้นี่ เกิดฮอดต้นบักเขือ อะยะ บ่ได้เอามาหว่านเด้นี่พี่น้อง บ่ได้เอามาหว่าน แต่ว่าอาจสิมานำไก่นำกา หรือว่าเศษอาหารที่เฮาเอามาโรยให้ไก่เนาะ แบบว่าเศษข้าว เศษพวกผักหมี่สี่ใบที่เฮากินเศษเป็นเศษอาหารเหลือสิแม่นเนาะพี่น้อง เฮาเอามาเทไว้ในป่าไผ่ไว้ให้ไก่เขามาคุ้ยมาเขี่ยนี่นี่เนาะ มันก็สิมาจั่งซี้เป็นได้เนาะพี่น้อง นี่นี่ อุ้ย พี่น้องละมึงเลย งาม อวบดี อวบดี อู้ย ถืกใจพ่อคักๆ เด้อบัดนี้ สิได้กินของอ่อนๆ ผู้เฒ่าลาวได้กินของอ่อนๆ ลาวก็ว่า เออ มันกินง่ายเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้นี่ขนาดว่าข้าวเหนียวนี่ แข็งปานใดก็ว่าอ่อน ซุมื้ออ่อนปานใดก็ว่าแข็งเด้พี่น้อง <laughs> มันเป็นจั่งซั้นเนาะ เป็นตามวัยตามธรรมชาติของคนแก่เนาะพี่น้อง นี่ โอ้ย ส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็พอแล้ว ไปบัดนี้ ผักหอมก็น่าสิพอที่ต้นนี่แหละ ได้หลายแล้ว พอแล้ว ไป เดินต่อซิมีผักอะไร อันฮั้วสวนนี่ก็ค่อนข้างที่สิเริ่มรกอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง พอเพียงบ่ค่อยได้สนใจว่าสิเข้ามาปานใดเนาะ โอ๊ย จักกะว่าจั่งใด นั่น พ้ออีกแล้วพี่น้อง แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง ผักอันนี้ ผักอันนี้ ผักตำลึงพี่น้อง ไว้ถ้าต้มจืดแกงจืดเนาะ แต่ว่าพ้ออยู่บ่หลายดอกนี่ เครือสองเครือสามเครือนี่ล่ะ แต่ว่าบ่ทันเอาพี่น้อง มื้อนี้บ่ทันได้ว่าอยาก แม่ลาวว่าอยากกินของขมกับลาบ ของขมกับลาบอีหยังล่ะ หาผักไส่ผักมะระพี่น้อง สิมีบ่ ซุปีมันเคยเกิดว่า คลับคล้ายคลับคลาว่า แวบๆ อยู่นะ หามึงก่อน นี่ อู้ มีแต่เครือตำลึงเด้อพี่น้องนี่ แล้วมึงดู เครือตำลึงเด้อจ้ะนี่ นี่ นี่ อู้ย ฮกแน่อยู่พี่น้อง แต่ว่านำขอบฮั้วริมฮั้วนั่น อย่าสะว่าเด้อพี่น้อง พุ้น ทางพุ้น ดอกกระเจียวก็มีเด้ แต่ว่าบ่ทันหลาย กำลังสิแผ่ออกมาพี่น้อง กำลังสิขยายออกมา มันสิหลายอยู่โซนหน้าบ้านดอกกระเจียวเนาะ ดอกกระเจียวก็ได้กินล่ะ มึง มันสิมีบ่นี่ อุ๊ย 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 พี่น้องเห็นแล้ว นี่ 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 แม่นบ่ล่ะ อุ๊ย ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ แม่น แม่น พี่น้อง แม่น ยอดงามคัก นี่ นี่ มะระขี้นกเด้พี่น้องนี่ แล้วมึง อุ้ย บ่ต้องลวกเด้อจ้ะพี่น้องนี่ บ่ต้องลวกเด้อ กินกับส้มตำ กินกับส้มตำ กินกับลาบได้เลยนี่ มะระขี้นกบ่ขมแฮง ขมกับขมแซ่บ ได้แล้วบัดนี้ เดี๋ยวสิเก็บไปให้แม่ก่อน แม่ลาวมัก หมีถอย หมี ถอย นี่ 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 อู้ มีแต่ยอดงามๆเลยพี่น้องนะมึง ตำลึงผสมกันมี ก็มี นี่ ขึ้นต้นไม้แล้วพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวสิได้หาอันนั้นเด้อพี่น้อง นี่สิได้หาอันกิ่งไผ่มาให้เขาขึ้นพอได้กินหน่วยเนาะ หน่วยน้อยๆนี่ยำกรอบๆๆๆดีขนาดเด้อนี่ มะระขี้นกคันมันเป็นหน่วยนี่อย่างแซ่บเลย อุ้ย หลายเติบตัวนี่พี่น้องนะมึงดู พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น เบิ่งยอดอากซากอยู่พุ้น อุ้ย กาบขี้ดินอยู่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ว่ากาบขี้ดินก็บ่แม่นขี้ดินพอปานใดเด้อพี่น้อง อยู่เทิงใบไผ่เด้อจ้ะนี่ เทิงใบไผ่บ่มีขี้ฝุ่นเลยเด้อนี่ สะอาดดีมากเลย อุ้ย มันก็สิงามพี่น้อง บ่มีปุ๋ยดอกเด้อ แถวนี้บ่ได้เอาปุ๋ยมาใส่ แต่ว่าได้ปุ๋ยจากเศษใบไม้ ได้ปุ๋ยจากการทับถมของใบไม้ ของใบไผ่นี่แหละพี่น้อง ใบต่างๆนานานี่ เป็นปุ๋ยบักชั้นดีเลย ชั้นเลิศเลยเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นว่าจะสะอัน แต่กี้แต่ก่อนอันพอเพียงก็เผาเด้พี่น้อง ซุมื้อนี้สิบ่เผาแล้ว มันเป็นอะไรที่มีคุณค่าอย่างมากเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าสิว่าไปกะ คันสิบ่ให้เผาเลย คันมันหลายคักอีหลีนี่ มันกะบางทีมันกะหกเนาะพี่น้อง มันหก สิเอาไว้เป็นปุ๋ยก็ได้อยู่ คันเฮามีหม่องกักเก็บ เพราะว่าบางทีมันย่อยสลายบ่ทันเด้อค่ะพี่น้อง แม่นบ่ แต่ผู้ใดเก็บได้ก็เก็บไปเด้อพี่น้อง นี่อย่างดีมีประโยชน์ เฮาจะไปเผา คันเผานี่มันบ่ดีดอกพี่น้อง เก็บไว้เป็นปุ๋ยน่าจะดีกว่า แต่ว่าก็จั่งเป็นไม้เป็นหยังจั่งซั้นนี่ เออ เป็นตาเผาอยู่ แต่ว่านี่ก็บ่ทันกล้าเผาดอกพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เขาอนุรักษ์ เขารณรงค์อยู่เนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเขาทันให้เผาได้ไปเนาะ ว่าค่า PM มันสูงเนาะ มันเป็นอันตรายต่อชีวิตประจำวันของหมู่เฮานี่แหละพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาไว้ก่อน อ่ะ มาเบิ่งกันต่อพี่น้อง โอ้ย หลายแฮง บัดนี้สิขออนุญาตพี่น้องเก็บก่อนเด้อ พาพี่น้องมาเก็บผักเก็บหมี่นำ ส่ำนี้ซะก่อน มื้อนี้ฝนก็ตกรินพี่น้องละมึง ฝนริน ฝนริน ฟ้าฝนฮ้องซุมื้อนี้ ย้าน บ่กล้าพกโทรศัพท์โดน หาลางเทื่อฟ้าฮ้ายโพด เอาล่ะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พอเพียงนำเด้อจ้า